ตอนนี้ผมอยู่ในแมปบ้าของกูนะครับ <laughs> ตอนนี้มันน่าจะเป็นเมาส์ล่ะ จริงด้วย เป็นเมาส์ โอเค ไปต่อแล้ว ตอนนี้ผมก็เข้ามาละ นี่จะเป็นโซนของขวัญนะ ผมว่า โอ้ย มันคือมาดแน่เลย โอเค ก็ วัด เงิน หนังสือดีกว่า ทิ้งแม่ง ไม่เอา น่าสงสัยนะเรา เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่แตก โอ้ ให้หนังสือเช่นเดิม โอเค ไปเอา อันนี้น่าจะเป็นโซน โอเค ของละคนนี่ไง นี่ไง มันก็เป็น เฮ้ย ของเล่นแล้วเนี่ย แถมเลยดิ เฮ้ย โอเค ผมจะโยนมาขึ้นห่วงนะ โอ้ย โอ้ย เข้าเสือ ยูฮูฮูฮู เข้าเสือ อันนี้ก็โยนเลย เฮ้ย ได้เท่าไหร่ 212 โอเค ไป มานี่ เอาไว้เพื่อน
เจอกูไป
เออ ไผวะ
อยู่ไสวะ
ไม่เห็นหรอกว่า ไม่รู้หรอกว่ากูมีของอะไร
ไอ้สิ่งนั้นอยู่ไหนวะ
อีโต ฮ่าฮ่าฮ่า มึงต้องโดนอันนี้กู
มึงเจอกู
อีโต จามหน้ามึงนี่ มึงอยู่ไหนวะ สิฟันหน้ามึงแท้ รถไถมาจากไหนวะ เอาหาย วัด พูดแล้ว เอาหาย วัด โอ้ย ยังไงดำๆ ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว ยังไง เจอแล้ว เอ้ย เออ โซนกู หาเว้ย ปึ๊บ <laughs> อีฮิฮิฮิ ลงมาแล้ว อุ้ย ไปไหน กูต้องไปนำ ไปไหน วัดหายสาบสูญ นั่นไง นั่นไง ไปนู่นละ อันไง <laughs> แล้วของลอยๆ นะ โอเค ได้ เฮ็ดแบบนี้มันบอกว่ากูก็มีได้ปักหลา มาไป ไถส้นกันแล้ว เย้ เอ้ย ทุกที จุบไอ้เหี้ยจับรถกู เอ้ย ส้นกันแล้ว รถไถ รถส้นกันแล้วครับ กูความแล้วครับ รถไถ มา กูมาแล้ว มึงทำอะไรกูไว้เมื่อกี้ ฮะ มันลอยมาแล้ว ไป ลอยตามไป ฮึบๆ ไปแล้ว มานี่ ชื่อ
เอาเหี้ยนี่
เตี้ย กูตามมึงไม่เลิกดอก บักหมอยนี่มะ ไป อย่าไปไสนะ มึงอย่าไป นี่ นี่ เกาะไปเลย อุ้ย เอ้ย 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 นี่เขา อุ้ย อุ้ย ทึบ อุ้ย ทึบ ปุ๊บ ปุ๊บ ทึบ ปุ๊บ ทึบ อะ อะ รูบี้ เอาหาย เอา กูจับขึ้น
โอ้ย เหี้ยนี่ ไอ้สัส
นู่น นู่นเลย เออ ตาย ตาย มึง เฮ้ย อู้ น่าจะสุ่ม จะได้เงิน โอเค ตามไป เอา ขึ้นรถไป เอา ขึ้นรถตำรวจไป ตำรวจ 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 ยุคโบราณ ขับรถอันนี้กันแล้ว มาละ เฮ้ย เป็นบ่ได้ดอก เออ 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 เฮ้ย รถไถยกล้อ เอาหาย เว้ย เตะอีหลีกูบ่พ้นดอก ไปไหน กูมาแล้ว <laughs> ทางนี้กูไม่พ้นหรอก อยู่ไหน โอ้ ชิบหายแล้ว เสียลงทุ่งนา ลงทุ่งนาเลยกู ไปต่อ อยู่ไหนแล้ว โอ้ย เฮ้ย กูเจอแล้ว กูเกือบกลับเป็นเอเลี่ยนแล้ว โอ้ โอ้ โอ้ย นี่แหละ เอาหาย โอ้ย ไง คิดว่ากูไม่เห็นนะเว้ย กูมาแล้ว โอ้ย นี่ ตัวกูเรืองแสงแบบไหน เออ นี่กูว่ากูเป็นตัวแบบไหน หือ ฮะ
คน
เป็นคน โอ้ โอ้ย เอ้ย ไอ้เหี้ยนี่ มึงจำไว้เลย โอ้ย มันอยู่ข้างล่าง บักบอยจริงเลย ทีนี้ไปไส มานี่ บักลูกซ้าย เออ มานี่ นี่ เอี้ย ไอ้ชิว
ไอ้เหี้ยนี่
ตี ตี ตับ ตับ โป่ง โป่ง โป่งลาง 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 ชุก อยู่ว่ากลับละ กลับละ กูชิบหายแล้ว กูบินแล้ว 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 ตามกูไม่ได้แล้ว เออ กูบินแล้ว กูบินแล้ว ว้าว ชื่อ กูหลุดออกจากรถไถทีเดียว เออ เอ้ย มาดิดิ อย่า เออ อึ๊บ เออ ไปอยู่กัน ไปอยู่สองคน ชิบหายเชง ดีทุบกับพื้น ยังกู เออ ปิวดิกู มานี่ดิ โอ้ย ชิบหาย กูเมื่อย ไม่ปล่อยกู เออ ตำแมว เอาดิไป เด็ก นี่ตำเลย <laughs> แมวโตโคตรใหญ่
กูลาสกี้
วาสกิ วัดเลย โอ้ย ถือ โอ้ย ตาจอมัว
กูลาสกี้
วัด กบยักษ์ จ้า ฮึบ หน้าจอมัว กูคือคาเมราแมนเด้ เฮ็ดกู กูเป็นคาเมราแมน นี่ จิ๊บ โยนกลับไปคือเก่า เออ กระโดดเลย กระโดดได้ กระโดดได้ แล้วมึงจับกูนานเกินไปขนาดด็อกเตอร์ โว้ย ฮึบ <coughs> ตุ่มไป ขออาวุธก่อน เอ้ย นี่ไง ไปไหนวะ ทำอะไรของมัน ไปดูกันเถอะทุกคน ไปกันเถอะทุกคน มันทำอะไรกันนะ ดูกูซอย กูซอยราเมง โกโกนัท ติด กินดู กินทั้งเปลือกเลย กินเบิ่งแหละ โอ้ย มันคือโกโกนัท เออ หน้าจอติด หมด โอ้โห ไกลๆ เลย เออ ตำ เออ มาแล้วไปกู เข้าบ้านแล้ว ตาย วัด ไป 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 กลับบ้าน กลับบ้าน เอา เอา เดี๋ยวแม่ด่าเฮา ไป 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 อยู่ไหนวะ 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 ใครวะ นั่นไง นั่นไง เอ้า มันเป็นผี เอ้า หายตัวได้ เอ้า โอ้ นั่นไง เอา วัดหายตัวได้ เอา เจอมึงแล้ว มึงมานี่ดิ เอา โอ้ย เหลือแค่ลูกเดียว สุดท้ายกูหามึงเจอเนาะ บ่เนี่ย ไอ้งู <laughs> เฮ้ย โว้ย ไม่กู กูซื้อมาละ โอเค กูซื้อมาแล้วเด้อันนี้ เฮ้ย ว้าย มานี่ดิ มานี่ดิ เอาหายไปไหน โยนใส่เลย อีห่านี่ โว้ย ไปใส่ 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 มานี่ เฮ้ย ไปใส่บ่ได้ดอก บายบายบาย ฮะ เอ้ย วัด เอ้ย เอ้ย สิหนีแล้ว สิหนี สิหนี สิไปไส เอ้ย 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 ไปไส เอ้า วัด ไปเลย เหลือตั้งเยอะ มึงก็ซุ่มได้
ของกูไม่ใช่ของมึง เหี้ย ไปเลย
วัด ไม่ได้เหลือตั้งเยอะ
เบอร์เกอร์ 150
กูมี 5 บาท เหี้ยนี่ เฮ้ย
เฮ้ย มันจับกูได้ไงวะ
นี่
เป็นไผ เป็นไผ
เฮ้ย มันจับกูได้นะ บักห่า ไปไหน มานี่ ว้าว เหี้ย ไปไหน ไปไหน มันหนี
ไม่ กูเลยจะโผล่ยังไง
เอา มันตกแล้ว เอา มันตกแล้ว บ้าเด้อ กูสิโซยราเมงให้มึงเบิ่ง ว่าโซยราเมงอะมันเป็นแบบใด สิหนีไปไหน มานี่เลย
เล่นตามกูดิ ว่ากูขี่
มึงตามยังไงกูได้ละ โอ๊ย โอ๊ย จิ๋วายแล้ว กูติดกับรถไถ โอ๊ย รถไถกู รถไถกู
โฟนอกโลกไอ้เหี้ย กูติดบั๊กโฟนอกโลกไม่ได้ไอ้เหี้ย ดูดิ
เอ้า หน้าจอ หน้าจอ
กลับมาพูดเดิม
หน้าจอก็เป็นสัตว์อะ เอ้า รถไถกู ไปครับ รถไถกู ปะคานี่ รถไถกู เอาเหี้ยดิ รถไถกู ไป เอาแล้วกูโยนถิ่มแม่งเลย ของกู ของกู
เอ้า เฮ้ย เสือกไอ้
ทำไม ของกู เหี้ยดิ เหี้ย สมองหลุดมึง เหี้ย กูมาแล้ว มึงสิไปไส ดูนี่ไปกิน
จับกูโดดเลยเหี้ย กูด่าแล้วเป็นใบอยู่ฟันวะเนี่ย
โห นี่ไปกิน เอ
คืออะไรวะ
ลูกบอลหิมะ โอ้ย เกือบฟันกูแล้วไง เอ้า หาย วัด ชิบหายแล้วกู รีบๆ เสก เอ้า ชิบหายละ
สิ
เอ้า เอ้า ชิบหายแล้ว
ร้อย ว้าย ร้อย
เหี้ย วางกูนักด้วย นี่
ดาบกูเหี้ย
นี่จะขับใส่กูได้ละ เอา เอ้ย จะเอาออกมาได้ไหม เอา โอ้ เอา เอา ข้าวนี่
กินกับตัวนี้เหี้ย มันปากคอกู
สมมติหนาว เฮ้ย พวกเราถึงสองถึง จับไป เอ้า เฮ้ย ของกู ชิบหายแล้ว โอเค ดี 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 ขอบคุณนะครับ ขอละ เบิ่งกันว่าได้หยัง อย่ามา คนละ 50 บาท บาทาเป็ด ปะตะติงตา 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 ปะตา ปะตะติงตา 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 ตา ปะตะติงตา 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 ตา ปะตะติงตา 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 มาเลย
ไปแล้ว ยีดาวอังคาร
นี่ไปไส ดาวอังคารบ่ ไปบ่ได้ดอก เพราะที่นั่นมันบ่มีหยังดอก เอิด ที่นั่นน่ะมันมีแต่อิหยังบ่ กูบ่รู้ เอิด อยู่นั่นน่ะ เก็บเงินนะ ไปซื้อหมอยวะ วะ ไปเก็บเงินไปซื้อหมอยวะ เอิด ฮะ บ่เกิด ไปกู เอาให้ยัง
เบิดกู กูจะเอาดาบออกจากคอกูไอ้เหี้ย
เก็บเงิน 250 มันมีทางแก้ กูรู้ได้เฮ็ดจั่งใด เสกรถไถมา แล้วก็นั่ง แล้วก็หันขวาออกแบบนี้ อึบ โอ้ย เอาสุ เกิด เอา ปักกูคือเก่า เอา เอา โอ้ ไถล้มเลย
กูเอาออกแล้วนะ
โอเค ออกแล้ว
มันจะปักหัวมาอยู่หนึ่งอัน
เอา บ่ต้องมาฆ่านี่ไหม โอ้ ออกแล้วบ่ โอเค ดาบกูมีเนาะ บ่
กูออกแมปไปแล้ว บ่เชิงออกแล้ว กูหลุดแมปไปแล้ว
เอา รู้ละ
กูเหี้ยแล้ว กูอยู่ในแมปอยู่เลย แต่แค่ไปฟงออกจากเซิร์ฟ
ที่ไหนวะ
ทุกที่ทุกเวลา
กูเรียกหามึงหน่อยดิ เคยมีเอ็กซเรย์อยู่ โอเค กูรู้ละ ไอ้ไหน
โอ้ คุยเหี้ย
<laughs> อย่าว่ากูหามึงบ่เห็น <laughs> เข้าบ้านแล้ววะ <laughs> อย่าว่ากูหามึงบ่เห็นเด้อ บักเว้ย เอ้ย เข้าบ้าน อย่าคิดว่ากูหาไม่เห็นนะเพื่อน อีจะไหนอะ ออกนอกเฮือนไปแล้วบ่
เอ้ย ชั้น 2 โว้ย
เด้อ บ่เห็นดอก บ่เชื่อ บ่เชื่อ
หาทางขึ้นชั้น 2 บ่เห็นเลยเนี่ย
นี่เด้ ทางล่าง อุ้ย ห้องลับเว้ย สุดยอด สุดยอด เนียน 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 บ่เชื่อดอก มันสั่น กูบ่เชื่อ คือเก่า เทิงหลังคาบ่วะ ฮะ ก็บ่มี ก็บ่มี
ตดกูอี
มึงตดได้บ่ มึงตดเบิด
เพื่อ
เดี๋ยว ที่ไหนวะ มันอยู่ไหนอะ กูบ่เห็นเลย
พี่
อยู่ไหนอีหลีอะ
ที่หน้าจอ
ที่หน้าจอ โอเค
โอ้
อุ้ย หาบ่เห็นสักเทื่อ
เอ้ย กากเกิน
อยู่ไหน อยู่ไหน ออกมา
เดี๋ยว
ออกมา อยู่ไหน ไม่ ออกมา
เห็นมึงนะ
มึงหายตัวได้เหรอ
เอ็กซเรย์ดิ มันจะหายตัว
ไหนอะ นี่ข้างหลังคาบ่วะ
เฮ็ดหยังเอ้ย เออ โอ้ คักเล่นแน่แท้ แอบมาอยู่ว่าบักเสือน่ะ
ฮะ
เอาไปเที่ยวกันแม่บ่
ไปไส
ให้ยายไปซื้อโทรศัพท์
เออ ซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้มันเด้อ
หวาย เดี๋ยวมันมาใส่พอ
ซื้อน้ำ
โอ้ มันตายเมื่อกี้นี่
โอ้ พี่ว่ามันนี่แม่ ขนาดมันยังเหลือสองเครื่องเลย ออกแล้ว นี่กลัวแล้ว บักห่านี่ อุ้ย เข้าบ้านละ กลับฐานละ กลับถิ่นฐาน
บ้านกูอี ดูไถกูด้วยไอ้เหี้ย
โอ้ มีไถกู
เออ ไถมึงเป็นสีส้มไว้
ไถมึงกูนั่นนะ
ไถมึงสีแดงไอ้เหี้ย
เออ นี่ไถกูสีส้ม
มันเป็นสีส้มวะตอนแรก
ไถกู
เอ้ย เปลี่ยนสีอะไรวะ
ไม่รู้
เอ้า อีขี้ดี
มาไถกู
เออ ใช่หมดเลย แต่นั่นคือรถไถมึงไง
อุ้ย ห่านี่ แต่อีหยัง อีย้อย อีย้อย อีอาญาอี นี่ปะ สีแดง
ของกูก็สีแดง
เข้ามา
กูเขาอี
ขนาดยังไงนะมึงเลย เหี้ย
ไอ้กูเขา
อุ้ย กินบ่ อุ้ย อุ้ย ของแซ่บ ของแซ่บ ของแซ่บคัก ของแซ่บนี่ อุ้ย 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 ของแซ่บ ถิ่มแม่ง อุ้ย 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 ของแซ่บ ของแซ่บ กินเห็ด กินเห็ด เฮาจั่งบ่ได้เป็นมนุษย์ต่างดาว
เดี๋ยวนะ ถึงเรืองแสงแล้วเหี้ย มันจะเป็นอะไรวะ
เป็นตัวเฮาสิเรืองแสง เคยลองแล้ว
เกมมึงเรืองแสงแค่ครั้งเดียวนะ
บ่รู้ดิ พวกกูเป็นเอเลี่ยนบ่ <laughs> เกิดหยังขึ้นวะ เฮ้ย มันเกิดหยังขึ้นนี่ กูจำได้นะว่ากูน่าจะกินเห็ดเนี่ย กินเห็ด จะเป็นแบบนี้ บรอกโคลี โอเค แซ่บ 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 ตามีเหรอ กูบอก เหยียบ อุ้ย ได้ทองว่ะ กูได้ทองว่ะมื้อนี้ Gimme, gimme. Gimme, gimme. Gimme, gimme เลย เฮ้ย ทำไมมันมีอัปเดตใหม่ มี Grimace Shake ก็คงดีนะ เนี่ยนะ
Grimace
อยากให้ Grimace Shake เข้ามาในแมปนี่บ่า อยากได้ทองแหม เออ อยากได้ทอง กูอยากได้ทองแหม ใส่ชุดนั่นไปวะ
เออ ไป ไปอยู่วะ ไปนำอยู่วะ
ไกลวะ เซกะ
เซกะ
โอเคบ่ ฮะ อุ้ย ไปนำ ไปนำ
โอ้
เออ หยอก
พ่อมึงถ่าย 20 นาทีแล้ว เออ
ใช่ ถ่ายคลิปอยู่นี่
ทีวีแมน
Fuck yes. ทองกูอยู่ไหนวะ ค้นหามา 2 ล้านปีดิ ยังบ่เจออยู่
อึก เออ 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 เออ
นี่ไง 50 บาทเอง
มึงเอาไปเฮ็ดหยังวะ
เอาไปเฮ็ดหยังก็ได้ เฮ็ดหยังบ่ได้ดอก
ทำไม เอาไปซื้อทำไม ซื้อทำไม
ถอยหา
ซื้อแล้วแม่งบ่อยู่ ไม่ได้อยู่ถาวรเลยนะ
ทำมันไม่ได้ มึงฮู้ปะ ปีเกอตามกาตอง ฮาตีเตอตอนเตออีเตอเตอ ว่ะ ตัวไอเต เตอปะเตอเตอปะเตอเตอเตอปะเตอเตอปะเตอเตอปะเตอเตอ ตัวเอ้ย ตัวมา เข้ามาแม่
เพิ่ง แบตเบิดเลย ยังไม่เอ้ย
เบิดละ
เออ
มันก็ซาติล่ะ
เออ เออ เออ
มันมีสายซาอยู่นะ อ้วน ซาติละบักอ้วน ไปละอ้วน นี่ ข่อยบ่มีคนธรรมดา หัว
นี่ ซาดซาดบ่ขึ้น โอเค ตึงจับ ตึง ตึง
ท่าทีโพดปะเกิด ไม่ได้ท่าโคตรเท่เลย ข่อยทำตะลุด
ชิกระดูด
อุ้ย ชิกระดูด นี่หว่า เนี่ย ขอเบิ่งมึงไง อุ้ย อุ้ย
เขียวเลย อุ้ย คัน
เบิ่งดิ
เออ
อ้าว ขาหาย
ฮะ
มึงเบิ่งดิ
บ่มีขา เออ เออ เออ
เออ อีหลีอะ
ชิกระดูด
ชิกระดาษ บ่จอย อี สูงคัก ออกมา
เปิดไอ้สัส เปิดผ้าเลย โอ้ บ่ขึ้นเลย เออ
เล่นดู ไม่ลองเล่นดู เออ สร้างเพิ่งเขาบ่ล่ะ
เป็นเขาครับ แต่ว่ากูตีอะไรสัตว์เพื่ออะไร อุ้ย
สูงคัก
คลิปมึงจะจบตอนไหนวะเนี่ย
อีก 2 ล้านปีครับทุกคน